ตาดีได้ ตาร้ายเสีย หมานไผหมานมัน สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ FC พลังเงียบนะครับ ทุกคนนะครับนะ มื้อนี้นะครับ ผู้บ่าวฟังลำนะครับ สิมาเล่าสู่ฟังนะครับ หลังจากนะ มื้อนี้วันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับนะ 2567 นะครับเนาะ กะเป็นมื้อที่เป็นความหวังอีกทางหนึ่งนะครับเนาะ ของคนมักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับเนาะ นะ คันผู้ใดจำได้นะครับเนาะ ว่าอะไร เสื้อตัวนี้นะครับ เสื้อตัวนี้นะ ถ้าพ่อแม่ FC จำได้นะครับเนาะ เป็นเสื้อนะครับ บ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ แต่นะ ผมอยากสิถามว่าเสื้อตัวนี้นะครับ รุ่นใดนะ ผู้ใดฮู้ ผู้ใดจำได้นะครับเนาะ คอมเมนต์บอกแน่นะครับเนาะ เสื้อบ้านฮักนะครับนะ ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ อ่ะ เรื่องแรกนะครับเนาะ เลขท้ายนะครับ เลขท้ายรางวัลที่ 1 นะครับเนาะ เลขที่ออก 221 นะครับ ส่วนเลขท้าย 2 ตัวนะ 38 นะครับ ก็คือเอาภาษาคนเล่นเลขนะครับ ก็คือเลขบน 221 เลขล่าง 38 นะครับเนาะ เอาภาษาคนเล่นเลขนะครับนะ นี่ตามนี้เลยนะครับเนาะ เลขที่ออกนะ บัดนี้มาเบิ่ง มาดูว่านะครับเนาะ ตาดีได้ ตาร้ายเสียคือหยัง สังเกตนะครับเนาะ เลขบนเลขล่างปีไอ้งวดนี้ มาจากอีหล่าทั้งสองตัวเลยนะครับเนาะ อ่ะ บัดนี้มาเบิ่งเลข 38 นะครับเนาะ เลข 38 มาแต่ไส ถ้า FC จำได้นะครับเนาะ มื้อที่อีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับนะ ไปร่วมทอดกฐินนะครับ ฟังนะครับเนาะ ไปร่วมทอดกฐิน ไม่ใช่งานของน้องนะครับนะ แต่น้องไปร่วมทอดกฐินที่วัดป่าแสงธรรมพรหมรังสี จังหวัดนครราชสีมา ก็คือวัดของหลวงปู่เสือนะครับนะ ทะเบียนรถแห่ครับ นะ หลายคนอาจสิไปจำแต่เลขท้ายก็ได้นะครับเนาะ เลขท้าย 4994 แต่ 38 มาจากไหนครับ 38 เลขตัวหน้าครับ นี่ เห็นบ่นะครับ เลขตัวหน้าครับ 83 นะครับ ขึ้นต้นด้วย 83 นะ ก็ผมต้องบอกว่าตาดีได้ตาร้ายเสีย เพราะหยัง มันบ่จำเป็นว่าต้องเลขท้ายสิไปออกนะครับเนาะ นะ เลขวนอยู่นี่แหละนะครับเนาะ ก็คือผู้ใดดวงดี ผู้ใดดวงสิมีโชคก็ได้ไปนะครับเนาะ ผู้ใดดวงบ่มีก็น่าจังว่าซื้อตัวใดก็บ่ถืกจั่งเพิ่นว่าอีหลีแหละนะครับเนาะ นะ ก็คือเป็นทะเบียนรถแห่นะครับเนาะ ของ ช.ช้างมิวสิกนะครับเนาะ ที่มาเป็นรถแห่ แห่กฐินนะครับ อยู่วัดป่าแสงธรรมพรหมรังสีนะครับเนาะ อันนี้คือตัวแรกนะครับ 38 นะ ต่อไปนะครับ บัดนี้มาเบิ่งเลข 221 บัดนี้ 221 มาจากไหน ถ้านะครับเนาะ ถ้า FC ที่ติดตามจริงๆ นะครับเนาะ สิจำได้ว่ามื้อวานหรือมื้อก่อนนี่แหละนะ บ่เกินนี้นะครับ พ่อกานต์ชัยได้ขอเงินจากลูกสาวนะครับเนาะ จากอีหล่า อีหล่าก็เลยให้ใบร้อยมาใบหนึ่งนะครับ สังเกตเลขนี่ครับนี่ สังเกตเลข ขึ้นต้นด้วย 221 ลงท้ายด้วย 213 แบบนี้ ขึ้นต้นด้วย 2 ถ้าผมจำบ่ผิดนะ นี่ครับนะ 221 7213 นะครับ ก็คือเก่าครับนะ ถ้าคนจับจุด หรือว่าถ้าคนแบบดวงดี ดวงสิได้ก็ได้ครับ เห็นบ่ สามตัวเต็มๆ เลยข้างหน้า 221 นะ เห็นบ่ สามตัวตรง แต่อยู่ข้างหน้านะครับ 221 เห็นบ่ มันเลยเป็น เขาเลยเรียกว่า มันก็เลยประมาณว่า คนดวงสิได้ก็ได้ คนดวงบ่ได้ก็บ่ได้นะครับเนาะ จั่งใดกะ ผู้บ่าวฟังลำกะขอแสดงความยินดีนะครับเนาะ กับพ่อๆ แม่ๆ FC คนที่ถืก คนที่ได้โชค ได้หมาน ได้เงินนะ ทางนี้นะครับเนาะ นะ สำหรับเสื้อตัวนี้นะครับนะ สำหรับเสื้อตัวนี้ อ่ะ บ่าวฟังลำสิบอกนะครับ เป็นเสื้อบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋ง รุ่นแรกที่เฮ็ดนะครับนะ รุ่นแรกเลยที่เฮ็ดนะครับ สีนี้ สีเป็นสีออก จะบอกว่าชมพูก็ไม่ใช่ จะบอกว่าเป็นออกสีแดงๆ แสดๆ นะครับเนาะ ไม่ใช่ว่าแดงแป๊ด ไม่ใช่ว่าแสดเลยนะครับ เป็นสีเขาเอิ้นว่าสี แต่ผมเอิ้นบ่ถืกกันว่าสีอิหยังนะ มันสิเป็นเขาเอิ้นว่าสีไอ้ เป็นแสดก็ได้นะครับเนาะ เป็นแกมแดงนะครับนะ แต่ประเด็นคือพอมันเป็นเสื้อรุ่นแรกอะ ตอนเนี้ยในตัวผมเองเนี่ย ผมเอาตรงเลยนะ วันที่ 9 ที่ผ่านมาที่วัดหนองไผ่นะครับ ผมกลับมาไม่ทัน ผมเลยบ่ได้เอาเสื้อตัวนี้ไปให้ลูกสาวเซ็นนะครับเนาะ ที่ผมตั้งเป้าไว้วันที่ 9 ที่ผ่านมาคือจะเอาเสื้อตัวนี้ไปให้น้องเซ็นนะครับ แต่ประเด็นคือผมมาไม่ทัน ผมติดภารกิจอยู่ที่ต่างอำเภอนะครับเนาะ เลยมาบ่ทัน ก็บ่เป็นหยัง บ่ได้มีโอกาสนี้โอกาสเดียวดอกนะครับเนาะ จั่งใดก็ต้องไปหาให้ได้นะครับเนาะ เพื่อที่จะทำให้เสื้อตัวนี้สมบูรณ์นะครับ เป็นเสื้อบ้านฮักรุ่นแรก และจะต้องมีลายเซ็นลูกสาว เพื่อเก็บไว้เป็น rare item นะครับ ตัวนี้นะครับ บ่าวฟังลำสิเป็นชุดที่เก็บนะครับเนาะ อันนี้ผมเอามาใส่เบิ่งซื่อๆ ว่าผมใส่ได้พอดีบ่ ก็คือเสื้อตัวนี้พอได้ลายเซ็นน้องแล้วจะเก็บนะครับ เก็บแล้วก็จะไปอุดหนุนเสื้อตัวอื่นๆ ของรัตนาพรแบรนด์นะครับเนาะ เห็นว่าตอนนี้ก็มีแผนหลายๆ อย่าง ทั้งเสื้อฉลอง 3 ล้านซับของเพลงสาวส่ำน้อยคอยฮัก ไหนสิมีตุ๊กตาหมอลำอีก ไหนสิมีผ้าห่มออกมาอีกนะครับเนาะ กะอันใดที่เฮาไหว เฮาก็สนับสนุนไปนะครับเนาะ นะ สำหรับท้ายคลิปนี้นะครับ ท้ายคลิปนี้บ่าวฟังลำนะครับ ก็ขอขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ FC ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับเนาะ นะ ถ้าถูกใจนะครับ ก็กรุณากดไลค์นะครับเนาะ ให้แน่นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ